เช็คดวงปี 2565 ตามราศีมีราศีอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ ราศีพฤศจิก การงานของชาวราศีพฤศจิกนะคะ ข่าวดีสำหรับปี 2565 นี้ อย่างแรกก็คือดาวราหูย้ายออกจากดาวดวงชะตาค่ะ ซึ่งมีผลทำให้ปัญหาต่างๆในชีวิตมีทางออก และจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ทั้งงานใหม่ ธุรกิจใหม่ ที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จได้ค่ะ งานประจำก็จะมีโอกาสโปรโมทหรือว่าเลื่อนขั้นนะคะ หรือว่าการค้าขายลงทุนก็จะมีความราบรื่น แต่สิ่งที่ต้องเตือนก็คือความขัดแย้ง ยิ่งถ้าธุรกิจในครอบครัวยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยในปีนี้ การเงินยกให้เป็นปีแห่งการสร้างรากฐานทางการเงินที่ดีค่ะ มีดวงด้านเครดิตสินเชื่อ ใครวางแผนที่จะซื้อบ้านซื้อรถนะคะ ดวงดาวจะส่งผลทำให้เกิดผลดีค่ะ และยังมีโชคลาภที่โดดเด่น จะทำให้เกิดรายได้ที่ดีเข้ามา มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ แต่ถ้ามาจากการเสี่ยงโชคไม่ควรเสี่ยงจนเกินกำลังนะคะ บางคนมีโชคจากการลงทุนหรือขยายกิจการ ถือว่าเป็นโชคที่ดีค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก ด้วยอิทธิพลของดาวมฤตยูในปีนี้ จะมีการพัฒนาไปในทางที่ดีค่ะ คนที่มีแฟนจะมีโอกาสพัฒนาดีขึ้น หรือบางคู่อาจจะเลิกลากันไปเลยก็ได้ แล้วก็จะมีคนใหม่เข้ามาแทนที่ค่ะ ปีนี้ยังมีเกณฑ์ต้องอยู่ไกลกันนะคะ เจอกันน้อยลง ก็อาจจะเกิดความน้อยใจตามมาได้ค่ะ สำหรับบางคู่มีโอกาสเกิดเรื่องมือที่3ได้นะคะ ดังนั้นต้องอาศัยการสื่อสารหรือทำความเข้าใจกันให้มากขึ้น ส่วนคนโสดมีลุ้นสละโสดได้เหมือนกันนะคะ มีเกณฑ์จะได้เจอคนที่อายุน้อยกว่าค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ปีนี้ต้องดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งอาหารการกินและการออกกำลังกาย เพราะตามดวงมีโอกาสเจ็บป่วยได้ง่ายทั้งปีเลยค่ะ แล้วก็ยังมีเกณฑ์เจ็บป่วยของสมาชิกในครอบครัวหรือญาติผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ดังนั้นต้องร่วมมือร่วมใจกันดูแลกันให้มากเป็นพิเศษค่ะ